ลำพูน วันศุกร์ที่ 15 สิงหาคม 2568 เวลา 09.30 น. นายจรัล มณีจันสุข นายอำเภอบ้านโฮ่ง พร้อมด้วยนายสวัสดิ์ ลือยศ ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง คณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอบ้านโฮ่ง ร่วมให้การต้อนรับนางเมธาวี ท้วมจันทร์ ผู้ตรวจราชการกรมธนารักษ์ พร้อมคณะในการลงพื้นที่ตามโครงการต้นแบบการพัฒนาที่ราชพัสดุเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมประจำปีงบประมาณ 2568 ภายใต้แนวคิด ธนารักษ์สืบสานตำนาน อัตลักษณ์ศิลปะท้องถิ่นวัฒนธรรมอำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ณ หอศิลป์ 100 ปี อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน วรกฤษณ์ มหิทธิ สุรพล สืบสกุล 24northernnews เชียงใหม่ รายงาน